สวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับช่องเกษตรแนวใหม่ไร่บัณฑูรนะครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับอยู่สวนนะครับมื้อนี้สภาพเพื่อนสมาชิกนะครับมาเปลี่ยน ยอดนะฮะ ต้นบักม่วงนะครับ นะเปลี่ยนยอดอันนี้อันนี้เป็นต้นโชคอนันต์นะฮะที่เขาเพาะเมล็ดไว้นะครับต้นกล้าก็อายุประมาณ หนึ่งปีกว่าๆนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่บ่มี ต้นทุนในการซื้อ ต้นพันธุ์มาปลูกที่เดียวนะฮะเขาก็สามารถเพาะเมล็ดไว้แบบนี้นะครับ หรือว่าเพาะใส่ถุงดำหรือว่าเพาะใส่กระถางอย่างไว้ก็ได้นะเราถึงเวลาเราก็มาปลูก นะปลูกลงตรงแปลงที่เราจะปลูกนะพื้นที่ที่เราจะปลูกเลยแล้วเราก็มาเปลี่ยนยอดอ่าที่หลังได้นะครับอันนี้เป็นต้น โชคอนันต์นะครับ มื้อนี้จะเปลี่ยนเป็นยอดของมะม่วงแก้วนะครับเพราะว่าตรงนี้หมู่เขาเป็น มะม่วงแก้วซะส่วนหลายนะจะให้เป็นแถวเดียวกันมาเลยนะครับเวลาเก็บ ผลผลิตก็จึงจะได้สะดวกนะครับ สำหรับยอดที่ เฮาเลือกนะครับถ้าเป็นไปได้ก็พยายามเอาที่ สังเกตเบื้องตรงตรงตาตาใบนะฮะสีเขียวๆนะครับ นะ เนี่ยที่เขากำลังจะแตกตามานะครับเพราะว่าถ้าเขาเอาแบบนี้เขาก็จะ มีโอกาสที่จะแตกใบง่ายนะครับเนี่ย เนี่ยพยายามเอาที่ ลักษณะที่ตาใบเขาจะแตกอยู่แล้วนะครับ นะฮะ แบบนี้จะมีโอกาสที่ ที่ติดเร็วนะครับแล้วก็ พยายามเอาตรงที่บ่อ่อนหรือว่าบ่แก่เกินไปนะครับมีสี เขียวออกน้ำตาลนิดนึงนะครับ ส่วนวัสดุอุปกรณ์ผม ก็มีถุงพลาสติกนะฮะแล้วก็เทปใสนะครับเดี๋ยวมื้อนี้จะใช้วิธีการแบบ แปะคางแล้วก็ใส่เทปใสแล้วก็เอาถุงพลาสติกนี่ห่มเอานะครับหรือว่าเพื่อนสมาชิกที่บ่อยากพลาสติกครอบเขาก็ ใส่วิธีการพันมิดเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะเอาวิธีการแบบง่ายๆนะครับถ้าบ่มี เทปพันกิ่งแบบนี้เพื่อนสมาชิกก็สามารถใส่เป็นเชือกฟางหรือว่า เป็นสายรัดของนะฮะ หรือว่าเป็นถุงพลาสติกนะฮะธรรมดาถุงแกงนะฮะดึงเอาเป็นที่มัดก็ได้นะครับเพราะว่าถึงเวลาเขาก็ใส่ตัวตัวนี้ครอบ เพื่อกันฝนอีกที่นึงนะฮะ ในขั้นตอนแรกเขาก็ตัดออกนะครับ ตัดตรง ที่เขาจะ เปลี่ยนยอดนะครับเอานี้เอาไปประมาณสัก ห้าสิบเซนเนาะ เนี่ย ถ้าเพื่อแต่ต้นตอมีขนาดใหญ่นะครับเขาก็ค่อยๆใส่กรรไกรหมุนออกนะครับอย่าไปตัดเทียเดียวนะฮะเดี๋ยวกรรไกรแตกออกนะครับ อันนี้เป็นต้นกล้าซึ่งก็ถือว่า อ่าขนาดก็ถือว่าใหญ่เกินไปอยู่นะครับ แล้วสำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ อ่าอยากเฮ็ดให้มันเป็นสอง สองสายพันธุ์หรือว่าเป็นมะม่วงแฟนซีนะครับตรงงามมันเสียเขาก็สามารถใส่สายพันธุ์สองสายพันธุ์มาแปะได้นะครับ เดี๋ยววิธีการทำแฟนซีเดี๋ยวเราก็ว่ากันในโอกาสต่อไปเนาะ มืออาจจะเลอะๆจะน้อยนะครับเพราะว่าแต่งกิ่งมะม่วงมานะครับ หลังจากที่เราใส่กรรไกรแต่งกิ่งแล้วเราก็ใส่ตรงคัตเตอร์นะครับเล่มๆบริเวณนี้นะฮะ แต่ที่นี้เขาก็จะเอามีดนะฮะกรีดลงไปนะตรงบริเวณเปลือกของเขานะฮะกรีดลงไปเลยนะครับประมาณ อ่าอันนึงโปมือนะครับ เพื่อที่จะอ่าเอายอดพันธุ์ดีนะฮะมาเสียบลงโดยที่วิธีการ ที่มาเสียบนะเขาจะเฮ็ดเป็นริมนะฮะต้องขออภัยเพื่อนสมาชิกหลายเพราะว่าผมบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำนะครับ นี่หลังจากที่เขาเปิดแผลแล้วนะฮะแผลก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะฮะ ผมทำสองข้างนะอาจจะทำสามสี่ด้านก็ได้นะครับ นี่ที่ทำสองข้างเพราะว่าผมเพื่อไว้นะเพื่อว่า อ่า เพื่อว่าด้านนึงติดด้านนึงบ่ติดนะฮะจะบ่ได้เสียโอกาสนะฮะแผลก็จะประมาณนี้ ถ้าริมที่เอามาเสียบนะครับมันใหญ่มันมีขนาดอ่ามันมีขนาดเล็กก็ต้นตอนะฮะก็เอาชิด ด้านใดด้านหนึ่งนะครับเนี่ยชิดอ่าถ้าจะชิดซ้ายก็ซ้ายเลยนะฮะถ้าจะชิดขวาก็ชิดขวานะบ่แม่นเอาแปะไว้ตรงกลางๆเยื่อขาวนะครับเพราะว่า เยื่อเจริญจริงๆเขาอยู่ตรงบริเวณสีเขียวนะที่เพื่อนสมาชิกเห็นนะครับ เนาะ หลังจากนั้นนะฮะเราก็เฉือนนะครับตรง กิ่งพันธุ์ดีนะฮะเป็นลักษณะปากฉลามแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ นำมาเสียบนะครับชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับนี่ แบบนี้นะฮะลงไป ให้ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ นะฮะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะเสียบอีกด้านหนึ่งแล้วก็เอาเทปพันกิ่งพันไว้ หลังจากที่เสียบสองด้านแล้วนะครับก็จะมีลักษณะอยู่แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวก็จะใส่ เทปพันกิ่งนะฮะหรือว่า เมื่อก่อนเนี่ยผมใส่ cable tie รัดเลยนะฮะแล้วก็ถุงครอบแบบนั้นจะสะดวกดีนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ บ่อยากซื้อเทปพันกิ่งนะฮะหรือว่าหาซื้อได้ ลำบากนะช่วงนี้โควิดนะครับ เนี่ยเขาก็ใส่รัดให้แน่นเลยนะครับ ทางนี้นะครับแผลที่จะติดเร็วบ่ติดเร็วนะครับอยู่ที่ความแน่นของ เวลาที่เขาพันตรงนี้นะครับเขาอาจจะใช้ เชือกฟางหรือว่า cable tie มาพันรัด สาย เทปพันกิ่งอีกที่หนึ่งก็ได้นะครับเพื่อให้ความแน่นเพราะว่ายิ่งแน่นเท่าใดแผลยิ่งจะสมานเร็วเท่านั้นนะครับเดี๋ยวตรง บริเวณนี้เขาก็จะเอา ถุงครอบไว้นะเพื่อเป็นการกันว่าให้น้ำฝนเข้านะครับ นี่หลังจากที่เขา ครอบถุงพลาสติกแล้วก็อยู่ในลักษณะนี้นะครับ ที่ผมเอาใบ บักม่วงครอบไว้อีกที่นึงเพราะว่าเป็นการพรางแสงนะครับช่วงตอน เที่ยงหรือว่าช่วงบ่ายๆนะครับเพราะว่าแดดอาจจะแห้งจักหน่อยนะครับ บ่ต้องเอาถุงเอาอย่างมาครอบนะเอาใบบักม่วงพันไว้แบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ประมาณสัก อ่า สองอาทิตย์นะฮะเราก็จะมาสังเกตเบิ่งนะฮะว่ายอดที่เรา เปลี่ยนไว้เนี่ยเริ่มแตกตาไปนะครับ ถ้ายังบ่ติดเขาก็ รอบไปสัก สามถึงสี่ อาทิตย์นะฮะจนกว่าสังเกตให้แน่ใจว่าตรงตาเนี่ยมันแห้งแท้ๆแล้วแล้วมันบ่เกิดนะฮะเราก็จัง เอายอดไม้มาเปลี่ยนนะฮะเพราะว่าต้นที่เราปลูกไว้เนี่ย มีโอกาสตายน้อยมากนะฮะเพราะว่ารากมันเดินไปแล้วนะฮะถึงแม้จะติดกิ่งใดกิ่งหนึ่งนะฮะเราก็บ่ต้องเสียเพิ่มนะฮะเราก็เอาแค่ กิ่งเดียวก็พอนะฮะแล้วเราก็เลี้ยงไว้นะครับอันนี้เป็นการอธิบายแบบ รวบรัดตัดตอนให้เพื่อนสมาชิกฟังนะครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะคำจะหน่อย นะฮะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนสมาชิกไปเบื้องต้นที่เปลี่ยนไว้แล้วนะครับอาจจะได้ต้นเดียวนี่แหละเมื่อนี้ ส่วนต้นนี้นะครับเป็นต้นที่ได้จากการทาบกิ่งนะฮะก็คือเอาต้นกล้าเราไป แปะกับกิ่งที่ สมมติเขามีเขามีต้นต้นต้นต่อนะฮะต้นต่อเล็กๆเขาก็ มาแปะไว้แบบนี้นะฮะแล้วก็เอาขุยมะพร้าวมาโอบนะฮะเขาอยากได้กิ่งใดเขาก็ไปทาบเอานะฮะอันนี้เป็นการทาบกิ่ง นะนี่เพิ่งปลูกได้ปีนึงนะฮะ ต้นก็สูงประมาณสักสองเมตรกว่าแล้วนะฮะอีกประมาณสัก ปีนึงก็น่าจะติดลูกแล้วนะครับวิธีนี้ จะได้ผลเร็วเพราะว่า อ่าเขาเอา กิ่งนะฮะที่ที่ต้นที่เขาออกลูกอยู่แล้วนะครับ มาก็จะมีลักษณะแบบเป็นทรงเป็นต้นเป็นพุ่มมาเลยนะครับ ถ้าเขาอยากได้ต้นใหญ่แบบนี้เขาก็ไปทาบเอานะครับ อาจจะใส่หลายหากจักหน่อย อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะฮะที่จะเปลี่ยนเป็นต้นโชคอนันต์ที่กันนะครับต้นตอส่วนมากจะเป็น โชคอนันต์กับมะม่วงแก้วนะครับอยู่นี่นะ ที่ตัดทิ้งไปเพราะว่ามัน อายุมันหลายนะครับ นะเขาก็หาต้นอื่นมาปลูกแทนนะครับ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนคือกันนะฮะถ้ามีเวลาก็จะได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนสมาชิกเบิ่งนะครับ นะปลูกแทนไว้หลายต้นอยู่นะครับอันนี้เป็นต้น โชคอนันต์ที่กันนะครับมาเปลี่ยนแล้วก็ อ่าท่านอีกเทียบนะฮะอันนี้ผมผมทาบไปเทียบนึงแล้วนะครับ มันติดตายนะครับมันมันติดหน่อยๆนะฮะอันนี้จะยังเห็นลักษณะเป็นเขียวๆอยู่นะครับ นะฮะติดหน่อยๆอยู่นะผมก็เลยดึงทิมนะครับ ต้นตอนะฮะถึงแม้เขาจะเทสบ่ติดนะฮะเขาก็สามารถเฮ็ดใหม่ได้นะครับ ถ้ามีเวลาก็มาเฮ็ดใหม่ได้นะฮะซึ่งช่วงนั้นที่เฮ็ดอ่ะมันมันแดดแห้งจักหน่อยนะครับ ช่วงที่เหมาะกับการทาบกิ่งก็คือช่วงช่วงนี้แหละฮะช่วงหน้าฝน นะมิถุนากรกฎาเนี่ยฮะช่วงฝนไปถึงช่วงหนาวเนี่ยฮะ เพราะว่าช่วงตอนที่ผมว่างมันก็เป็นช่วงหน้าร้อนพอดีเนาะ ก็เลยอยาก มีอาการจักหน่อย อันนี้เป็นต้นที่แปะไว้แล้วนะครับติดแล้วนะครับ แผลเริ่มสมานแล้วนะครับ อันนี้เป็นห้อยที่ที่ผมกรีดเอาพลาสติกออกนะครับ ติดแล้วนะครับ นี่อีกต้นหนึงนะครับเป็นต้นที่เอามาปลูกแทนนะครับต้นตอนี่เป็น โชคอนันต์คือกันนะครับต้นตอเป็นโชคอนันต์นะครับอันนี้เป็น บักม่วง ม่วงแก้วนะครับ แผลนะครับแผลเริ่มสมานแล้วนะครับ เป็นวิธีเดียวกันกับที่เฮ็ดให้เพื่อนสมาชิกเบิ่งเมื่อกี้นี่นะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ผม ใส่กับ เวลาเปลี่ยนยอดบักม่วงนะครับผมอันนี้ฝากเพื่อนสมาชิกนะครับผมที่ติดตามนะฮะ ถ้าสนใจอยาก เปลี่ยนยอดบักม่วงนะฮะหรือว่า เวลาไปซื้อแล้วฮะบางที่เราก็อาจจะบ่ค่อยได้พันธุ์ที่ ตรงกับมักเท่าใดนะครับเราก็ กาต้นกล้าไว้นะครับแล้วก็ เอาไปปลูกนะฮะแล้วเราก็เปลี่ยนยอดเองก็ได้นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ สามารถเฮ็ดได้แบบ เฮ็ดได้เองนะครับบางที่อาจจะ เอาบางที่อาจจะว่า ติดหรือว่าบ่ติดเนี่ยก็อยู่ที่ ปัจจัยหลายๆอย่างคือกันนะฮะตั้งแต่อุปกรณ์นะฮะเป็นต้นว่า มีดนะฮะสะอาดบ่ยอดที่เราออกมามัน อ่อนหรือว่ามันแก่หรือว่าต้นกล้าหรือว่า สภาพอากาศนะฮะหลายๆอย่างหลายๆแนวกันนะครับ นะโดยวิธีกับบ่ได้มีอย่างไรครับก็มีประมาณนั้นแหละอันนี้คือไทย ให้เพื่อนสมาชิกเบิ่งว่าต้นที่ จะเอามาเปลี่ยนมีลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้จริงๆต้นนี้ ตั้งใจตอนแรกนะครับว่าจะ ที่เขาแตกออกมาแบบนี้นะฮะเขาเขาแตกออกมาลำต้นเดียวผมก็เลยมาตัด ตัดตัดตรงนี้นะฮะแล้วเขาก็แตกออกมาเป็นสามกิ่งนะครับ เนี่ยถ้าสมมติว่าเพื่อนสมาชิกนะครับอยากทำเป็นมะม่วงแฟนซีนะฮะ เอาไว้โชว์นะหรือว่าไว้เป็นรายได้เสริมไว้ขายใช่เขาก็สามารถหาพันธุ์นะครับอื่นอื่นๆนะฮะ มาสามารถมาทำเป็นสามสายพันธุ์ได้นะครับ หรือว่าอยากได้หลายก็นั้นเท่ากับตัดตรงนี้อีกให้เขาแตกออกไปอีกก็ได้นะครับ นะเพื่อทำเป็นมะม่วงแฟนซีนะครับ ก็ มีหลายต้นนะไอ้พวกนี้เป็นต้น อย่างนี้เป็นมะม่วงโชคอันนั้นนะครับเป็นมะม่วงโชคอันนั้นทาบกิ่งนะครับอายุได้ปีกว่า นะอันนี้กับปีนึงกันนะครับแต่ว่าเป็นมะม่วง ที่ เอามาต้นซ้ำๆกันนะฮะก็เลยต้นใหญ่อันนี้เป็นมะม่วงป้านะครับเป็นมะม่วงกะล่อนนะ ไปเร็วนะฮะลากหากินเก่งนะครับผม เนี่ยต้นใดที่มีลักษณะที่จะบ่รอดแน่นะฮะก็มีการปลูกแซมไว้แบบนี้นะครับ เนี่ยอย่าอย่าอย่าพึ่งขาทิ้งที่เดียวเลยนะครับเขาก็ ค่อยๆเอาออกนะฮะเนี่ยโดยการปลูกเสริมไปนะครับ โอเค คลิปนี้ค้ำแล้วนะครับถ้าจะได้ต้นเดียวนี่แหละนะครับผมจังใดก็ฝากเพื่อนสมาชิกนะที่สนใจในการปลูก ไม้สวนนะครับบ่ว่าจะเป็นช้อนเงินช้อนทองหรือว่าต้น บักม่วงหรือว่า พืชผลผลิตต่างๆนะครับเกี่ยวกับการเกษตรนะฮะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องเกษตรแนวใหม่ไร่บัณฑูรด้วยผม สำหรับคลิปนี้นะขอบคุณเพื่อนสมาชิกสำหรับการรับชมและการติดตาม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เรานำมะม่วงแก้วมาฝากคุณได้นะคะทุกคนที่มาเที่ยวตลาดคนเดินตลาดทุกที่ต้องมีมะม่วงบนนี้กิโลละสิบบาทนะคะ ค่ะเอาไว้เป็นเดือนกับมะนาวกับพี่น้องบอกม่วงไงบ้านเฮาภาษาไทยเรียกมะม่วงแก้วนะคะพ่อค้ารูปหล่อใจดีค่ะกดไลค์ให้ด้วยนะคะ